ก็สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ MR.CHARIF GAMER TV นะครับวันนี้ผมจะมาพากย์นะครับ มาเล่นนะครับ เล่นเซิร์ฟ บี เอส จี เนี่ย โอ้ขอโทษเซิร์ฟเวอร์เต็ม ไม่นะไม่ไม่ซาร่า เอส จี เอาละอ้าครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ สำหรับสามสิบ สี่ subscribe เปล่าเออโอเคขอบคุณสำหรับสามสิบสี่ subscribe นะครับ ผมอ่านหลายครั้งแล้วแหละแต่มันพื้นที่มันไม่พออะไรไม่รู้นะครับ ก็เลยก็เลยไม่ลงนะครับ ก็ขอโทษกันด้วยนะครับณที่นี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมเข้าเซิร์ฟก่อนดีกว่า เฮ้ย ไม่อยากอ่านกับมูดี้เซนเลยนะครับก็คือมันแบบ เครื่องผมไม่รองรับ เอ เซ Screen เอ ดี วี เกมสกรีนอะไรไม่รองรับไว้ก็คือเวอร์ชัน Android ผมก็ สี่จุดสี่จุดสี่ คิดแป๊บมั้ง สามารถไปซื้อที่เซเว่นได้เลยนะครับ <laughs> บาทแล้ว นะครับ สี่จุดสี่จุดสี่ คิดแคทนะครับเฮ้ยเบื่อจริงๆ อยากซื้อโทรศัพท์ใหม่แหละแต่ จะพ่อผมไม่ให้นะ ใครวะมา ดี โอเคนะ กี่นาทีแล้ว สามสิบวิละ นี่ก็ skin ใหม่ผมนะ สวัสดีสวัสดี skin ใหม่ผมนะ ผมสาย assassin นะครับสายดาบนะมาดิมาดิวะ เอาเอาอะไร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  อะไรครับ เดี๋ยวเอาของมา โอ้โหไม่แบ่งของให้ผมเลยเนี่ยครับ แป๊บนึงนะ โอเค โอเค ใส่แล้วหนีดิ หนี หนีดิครับ จังหวะนี้ ดิถ้าแพ้นี่ก็คือ ยกเลิกอ่านเลยนะครับถ้าแพ้นะครับ นี่มันโปรเหรอวะ แม่มีของเทพแล้วเปิดมา ไปเลย วิ่ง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  ไม่มีใครตามหลังนะครับ โอเคเราเจอแล้วตัวหนึ่งนะ ไปไปไป เรากำลังเข้าสู่กลางนะ ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า อ่า เอ๊ะ นี่แหละ กินแป๊บนึง โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ ต้องหาหน้าเลยนะ เก็บไว้ ใส่ชุดเกราะแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เปิดเสียงเกมหน่อยดิ เสีย เอ่ม คนไม่มีเลยว่ะแถวนี้ เฮ้ยเจอของอ่ะ เอาเลย แล้วก็เจอของแล้ว โอเค ปุ๊บ ก่อนนี้ เอ๊ะพอดีไปครับ นี่มันโปรว่ะโปรเปล่าวะ หนีดิ หนีนะหนีอย่างเดียว โอ้ยโปรโปรไอ้โปร โปรบอกว่ามึงอะ อืม มาดิวะไอ้โปร เฮ้ยเจ็บเว้ย โปรว่ะ มาสองเลยอยู่อยู่อยู่กับเพื่อนสองคน กูขอไปยุ่ง การสงครามนี้ ไปถล่มโป๊กันดีกว่า ย่อย่อ เพื่อน ย่อย่อ ไปดีกว่า เฮ้ย ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ วิ่งเลยนะเมือง วิ่งเลยนะเมือง ขอบคุณที่ช่วยชีวิตแต่กูไม่ต้องการ แต่กูไม่ต้องการมึง ไม่ต้องการมึงไอ้เหี้ย กูไม่ต้องการมึง กูไม่ต้องการมึง ผมไม่ต้องการคุณ หกนาทีแล้วว่ะ เล่นมินิเกมแค่นี้ ก็เป็นสิบกว่านาทีอะเล่นมินิเกมอะมินิเกมหนึ่งนะ มันเสียเวลาไง โอ้มาลีโปร โปรมึงโปรมึงอะโปร ไม่โปรหรอก กูโปรแต่กูเล่น survival เว้ยไอ้เหี้ย อืมมึงมาเลยมึงมึงมาเลยมึงไอ้โปร ชื่อมึงก็รู้แล้วมึงโปมึงโป อืม เด็กปะ มาดิ ไอ้ยาโปร นายสุดโปรก็ตายเว้ย นายสุดโปรก็ตายนะ เอามาดิดาบไป แจกเลย ได้อะไร โอเคได้ดาบปะ โปร โปรก็เป็นกูละตอนนี้ professional ไปดีกว่า โอ้โหลืมดูชุดเกราะ มา โปรนะคนนี้ โกงไม่เจริญหรอกนะครับ บายซีโนเอทเกมเมอร์ <laughs> อ้าวก็โกงไม่เจริญจริงเนี่ยอ้าวโอเค ไม่มีคนหนึ่งเลยวะ อือฮึ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม เอ่ม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันไม่มีคนเลยว่ะ มันรู้สึกว่า มันไม่สนุกไงไม่รู้นะไม่มีคนเนี่ย โดยตัวที่ผมเทพอยู่แล้วแต่ไม่มีคนมันก็เป็นมันสิอย่างนั้นถ้ามันมี Apple Enchant เนี่ยเป็นอะไรที่ มันมากเลยนะครับแบบสู้ สู้หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะแบบ แต่น่าจะเป็นอะไรที่มันมากเลยนะครับ ขอโทษนะครับอาจที่ขอโทษนะครับอาจจะมีเสียงเสียงคนล้างจานนะก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค ไม่มีคนเลยเหรอแถวนี้ จะเดทแมทซะละ ซึ่งผมก็ไปเดทในในแมทนั่นแหละ น่าจะใช่นะ <laughs> ไม่มีหรอกโอเค เป้ยเป้ยเป้ย ผมมีคำถามครับ เพราะอะไรคนมะเร็งถึงไม่ตาย ยอมใช่ไหมครับ พอมะเร็งมันยังไม่ยิงครับอ้าฮะคิดไม่ออกละสิท่า อ่าตรงนี้ก็จะสิ้นสุดแมปนะครับนะ สิ้นสุดแมปหรือมันหรือแมปมันไม่โหลดอ่ะ นะครับ อย่าลืมเอาไปบอกเพื่อนๆกันด้วยล่ะ มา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  มาเย้ ชนะแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์และกดซับให้ด้วยถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์ ขอบคุณครับ